ZAAB TODAY สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะ กับรายการ ZAAB TODAY ค่ะ เจอกันเป็นประจำเลยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สดๆ แบบนี้ วันนี้อยู่กับพี่มิวแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะจะมาขยี้ข่าวที่อยู่ในกระแสนะคะรวมถึงตามติดกระแสในโลกโซเชียลด้วยคุณผู้ชมส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันได้เหมือนเดิมเพจ Facebook 9 MCOT นะคะ
ค่ะ
ข่าวแรกวันนี้เป็นประเด็นดราม่าที่เชื่อว่าเห็นข่าวกันตั้งแต่เมื่อวาน
เห็นละ
แล้วก็วันนี้มีความคืบหน้าด้วยแต่เป็นความคืบหน้าที่เป็นข่าวเศร้า
อ้าวค่ะ
ใช่คือเมื่อวานนี้เป็นข่าวในลักษณะที่ว่าลูกสาวนะคะบอกว่าคุณพ่อไม่สบาย
อืม
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแต่คุณหมอบอกว่า อาการหนักมากแล้ว
ไม่รอดอะ
รักษาต่อไม่ไหวแล้วก็ควรจะให้คุณพ่อกลับไปอยู่ที่บ้านไปอยู่ใกล้ชิดกับคนในครอบครัว
อืมค่ะ
หลายๆกรณีก็เป็นแบบนี้นะ
ส่วนใหญ่ทำแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาอยากไปอยู่ที่บ้านในช่วงเวลาสุดท้าย
ใช่ ไม่ได้เป็นความผิดของคุณหมอเลยนะ
ไม่ผิดค่ะ เพราะบางทีบรรยากาศโรงพยาบาลมันแบบว่าอาจจะหดหู่เกินไป
ใช่คุณหมอก็จะกระซิบบอกญาติเนอะว่าอาพากลับไปอยู่ที่บ้านเถอะไปอยู่กับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวแต่ปัญหาก็คือครอบครัวนี้เขาอยู่บ้านเช่า
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
เจ้าของบ้านเช่าไม่ให้กลับมาเพราะกลัวว่าจะมาเสียชีวิตที่บ้านเช่า เอ้าทำยังไงดี
อื้อฮือ <chuckles>
ลูกสาวเลยพาคุณพ่อไปนอนรอความตายอยู่ที่วัด
หดหู่ยิ่งกว่าเดิมนะคุณผู้ชม
หดหู่มากจริงๆคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่วัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
อืม ค่ะ
นางสาวพัชราหรือคุณนุ่มนะคะอายุ 23 ปีเป็นลูกสาวค่ะต้องจำใจพาคุณพ่อลุงยงค่ะในยงวัย 63 ปีไปนอนรอความตายที่ศาลาตั้งศพเลยนะ
อืม
ในวัดโคกสมานคุณคืออยู่หลังเมรุเผาศพเลยอะแล้วร่างกายคุณพ่อคือไม่ตอบสนองแล้วมีแค่ลมหายใจเข้าออกเบาๆคนก็สะเทือนใจกับภาพที่เห็นแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นข่าวเศร้าก็คือคุณพ่อเสียชีวิตแล้วช่วงตี
ค่ะ
3ที่ผ่านมานะคะ คือลูกสาวเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าคุณพ่อเนี่ยประสบอุบัติเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมรักษาตัวมายาวนาน6เดือน ทรุดหนัก หมดทางรักษาผ่าตัดมาแล้ว4ครั้งญาติคุยกับคุณหมอว่ายอมละ ยุติการรักษาดีกว่าเพราะไม่อยากจะให้คุณพ่อทรมานไปมากกว่านี้
ค่ะ
ผ่าตัดไปตั้ง4รอบแล้วไง
อืม
คุณหมอก็เลยคุยกับญาติตัดสินใจเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถอดเครื่องช่วยหายใจออก จะได้จากไปอย่างสงบ แต่ว่าระหว่างการรอคอยช่วงเวลาที่คุณพ่อที่จะมีลมหายใจในช่วงสุดท้ายอ่ะ ไม่รู้จะพาคุณพ่อไปไว้ที่ไหนเพราะอย่างที่มิวบอกคุณผู้ชมว่าเจ้าของห้องเช่าไม่ยอมให้กลับไปอยู่ที่ห้องเช่ากลัวว่าจะไปเสียชีวิตอยู่ในห้องเช่าแล้วคนไม่กล้ามาเช่าห้องต่อ
ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวห้องนี้เคยมีคนเสียชีวิตไม่กล้านอนต่ออะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะแล้วทางครอบครัวเดิมเป็นชาวจังหวัดหนองคายนะคะแล้วมาเช่าบ้านอยู่ที่หาดใหญ่อะค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่มีบ้านญาติญาติพี่น้องที่หาดใหญ่ไม่มีเลย
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงเมื่อวานนี้ตัวปลัดนะคะนายณรงค์พร ณ พัทลุงมาช่วย
ค่ะ
มาให้ความช่วยเหลือมาคุยกับโรงพยาบาลหาดใหญ่ว่าแหมมารอคอยอยู่ที่ศาลาวัดแบบนี้มันน่าเศร้าใจ
ใช
ให้กลับ่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อแบบลมหายใจสุดท้ายอยู่อย่างมีความสุขดีกว่าไหมโรงพยาบาลก็พร้อมจะช่วยแต่อย่างที่มิวบอกคุณผู้ชมว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นข่าวเศร้าลุงยงท่านเสียชีวิตนะคะ ตี 3ที่ผ่านมาซึ่งลมหายใจสุดท้ายก็คือทางโรงพยาบาลหาดใหญ่รับไปดูแลนำร่างกลับไปที่โรงพยาบาลและนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโคกสมานคุณที่หาดใหญ่ 9:30 นวันนี้ค่ะญาติบอกว่าจะบำเพ็ญกุศลคืนเดียวพรุ่งนี้ฌาปนกิจเลยเพราะญาติญาติก็บอกว่าไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
น่าเห็นใจมากจริงๆทีนี้ค่ะมันก็จะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนอะน้องชมพู่เนอะคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตั้งแต่คุณหมอ
อืม
โรงพยาบาลเจ้าของบ้านเช่าหรือว่าทางวัดเองคือดราม่ามันขยายวงไปไกลมาก
บ้านเช่า ค่ะ
คุณนิ่มลูกสาวบอกว่า หยุดดีกว่าขอความร่วมมือพี่น้องที่กระแสโซเชียลต่างๆหยุดวิพากษ์วิจารณ์เพราะยังไงก็ตามคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว
คนเสียไปแล้วอย่าให้ตายตาหลับ
คุณพ่อจากไปแล้วก็ถือว่าอยากจะให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีเพราะเอาจริงๆตั้งแต่เป็นข่าวเมื่อวานหลายๆหน่วยงานหลายๆภาคส่วนผู้นำชุมชนเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็พยายามจะยื่นมือมาช่วย
อืม ค่ะ
พยายามจะให้ความช่วยเหลือโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือแต่สุดท้ายพอจบลงด้วยเรื่องเศร้าก็ถือว่าจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็น่าจะดีกว่าให้คุณพ่อจากไปอย่างสงบก็น่าจะดีนะคะ
ค่ะ
ก็จะนำกระดูกพ่อกลับไปที่บ้านเกิดที่หนองคายนะคะก็ขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยที่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือตั้งแต่เป็นข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยค่ะ
ค่ะเรื่องต่อไปก็ต่อเนื่องกับความเศร้านะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมเรื่องนี้เกิดขึ้นที่คูเวตไม่ใช่ประเทศไทยนะคะเป็นเรื่องราวไฟไหม้ซึ่งไฟไหม้มันเริ่มจากชั้นล่างลามขึ้นไปข้างบนดังนั้นคนที่อยู่ด้านบนก็เลยหนีออกมาไม่ได้ ก็เลยมีผู้เสียชีวิตเอาไปดูข่าวตามกันไปเลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันพุธที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุไฟไหม้อพาร์ตเมนต์อย่างรุนแรงเลยดูตามภาพนะคุณผู้ชม เสียชีวิตแล้วตอนนี้นะอย่างน้อย 49 รายค่ะ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเนี่ยหลายสิบคนเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ในอาคารพาณิชย์นี้นะคะ เป็นแรงงานชาวต่างชาตินะคะ เกิดขึ้นที่เมืองแมนกาฟค่ะทางภาคใต้ของประเทศคูเวตนะคะ ตึกนี้เนี่ยสูงทั้งหมด 6 ชั้นด้วยกัน อย่างที่เล่าให้ฟัง เพลิงเนี่ยมันไม่ได้เริ่มจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง มันเริ่มจากชั้นล่างขึ้นไปอยู่ด้านบนทำให้คนที่อยู่ด้านบนเนี่ยไม่สามารถหนีออกมาได้ จึงมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยนะคะ และส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานจากประเทศอินเดีย และก็ชาติอื่นๆนะคะ เป็นที่พักของคนงานค่ะ ซึ่งเขาก็จะมารวมอยู่ด้วยกันนะเนาะเวลาเราทำงานแรงงานต่างชาตินะเนาะ
อื ม
ก็จะรวมห้องหนึ่งหลาย ๆคนอยู่กันแบบแออัดเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีคูเวตนะคะ ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วล่ะ แล้วก็มีคำสั่งให้จับกลุ่มเจ้าของตึกอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ทันทีนะคะ โดยตำหนิว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้นะคะฝ่าฝืนกฎหมายและมีความโลภ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นไฟไหม้แบบนี้นะคะ จึงมีความยากลำบากต่อการช่วยชีวิตค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แล้วก็แรงงานไร้ฝีมือค่าแรงต่ำในคูเวตเนี่ยเขาก็จะมักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์แออัดแบบนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป ซึ่งตามอาคารต่างๆเนี่ยจะมีระบบมีกฎนะ
ใช่ค่ะ
ต้องมีบันไดหนีไฟต้องเปิดตลอดเวลาต้องอยู่ห้องนึงไม่กี่คนความแออัดต้องไม่เกินไป
อืม
นะคะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของอินเดียนะคะ ก็ได้ให้คำมั่นว่าจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมไฟไหม้ครั้งนี้นะคะ โดยมีการประกาศแล้วค่ะว่าจะมีการจ่ายเงินชดเชยนะคะ 200,000 รูปี หรือว่าประมาณ 88,000 บาทค่ะ ให้กับญาติแล้วก็ครอบครัวของแรงงานอินเดียที่เสียชีวิตนะคะ พร้อมทั้งส่งรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ ให้เข้ามาจัดการส่งร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ กลับประเทศโดยใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศอินเดียมารับถึงที่เลยนะคะ และล่าสุดค่ะทางการคูเวตก็มีการควบคุม ผู้ต้องสงสัยนะ3รายเอาไว้ด้วยนะคะข้อหาอะไรมีความประมาทจนทำให้บุคคลถึงแก่ความตาย รวมถึงบกพร่องต่อกระบวนการรักษาความปลอดภัยค่ะ แล้วก็กฎเกณฑ์เรื่องอัคคีภัย โดยบุคคลเหล่านั้นนะคะเป็นชาวคูเวต1คน แล้วก็ชาวต่างประเทศอีก2คน ไม่รู้ว่าประมาทจากอะไรเนาะ
อืม ค่ะ ก็คือด้วยความที่ตัวอาคารจริงๆแล้วอะถ้าเกิดมีมาตรการเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับอัคคีภัยเวลาเกิดควันไฟปุ๊บตัวสปริงเกอร์อะ
ต้องทำงานเบื้องต้น
ต้องทำงานใช่บันไดหนีไฟคุณมีแบบเพียงพอไหมอุปกรณ์ในการดับไฟภายในตัวอาคารใช่ไหมคะ
สัญญาณ
ใช่สัญญาณเตือนอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาแต่ดูเหมือนว่าอาคารเนี้ยเขาไม่ได้มีมาตรฐานอย่างเพียงพอก็เลยทำให้คนเสียชีวิตเยอะ
ต่างๆ และจากความร้อนด้านล่างขึ้นไปด้านบนคนจะหนีจากข้างบนลงมาก็ไม่ได้แต่ถ้ามีบันไดหนีไฟก็สามารถวิ่งลงมาทางออกกันได้หรือว่า
ไม่ได้ ถูกต้องถูกต้อง
เหมือนดาดฟ้าก็ไม่ได้มีคนขึ้นไปรอความช่วยเหลือเลยเนาะเหมือนแออัดกันแล้วก็ออกมาจากห้องกันไม่ได้
นั่นน่ะสิ
แล้วก็น่าจะสำลักควันแล้วก็เสียชีวิตกัน
เพราะควันดำแบบโอ้โฮ ส่วนใหญ่บางทีเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ค่ะสำลักควันก่อนที่จะโดนไฟคลอกอีกนะ
จริงค่ะบางทีสลบไปก่อนไม่ได้รู้ตัวก่อนโดนไฟคลอก
ใช่ โอ้โหอันตราย
เสียใจด้วยนะคะ
นะคะก็ถ้าย้อนกลับมาดูบ้านเราก็คือเรื่องของอาคารบ้านเรือนต่างๆก็ดูเรื่องของมาตรการความปลอดภัยให้ดี
เขาถึงบอกว่าทำไมถึงต้องมีกฎว่าทางเข้าคอนโดทางเข้าชุมชนแออัดต้องมีความกว้างเท่าไหร่ต้องมีจุดแบบว่าเชื่อมต่อน้ำต้องมีอะไรเงี้ยเพื่อก่อเหตุแบบนี้แหละก็จะได้ช่วยทัน
ใช่ รถดับเพลิงจะได้เข้าไปถึงไง
ใช
ถ้าเกิดถนน่ด้านหน้าไม่เพียงพอเข้าไปยากก็โอ้โหมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่
ก็ช่วยช้า
คุณผู้ชมคะข่าวนี้แหมเป็นอุทาหรณ์
อุ้ย เสียว
<laughs> หวาดเสียวต้องขออภัยใครกำลังรับประทานอาหารหรือทำอะไรอยู่
ค่ะ
มันไม่น่าเชื่อนะน้องชมพู่มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ
ก็งงเหมือนกันซึ่งเราก็นึกภาพตามว่าเวลาตื่นเช้าเราแปรงฟันเนี่ย เราลึกขนาดไหน
คือผู้ชายคนนี้ค่ะแกแปรงฟันแล้วแกรู้สึกว่าอยากจะอาเจียนแล้วมันอาเจียนไม่ออกแกก็เลยอ่ะงั้นล้วงคอให้มันอาเจียนออกมาซะจะได้หายผะอืดผะอมเลยเอาแปรงสีฟันน่ะล้วงคอตัวเองพอล้วงไปปุ๊บมันติดคอ ร้องให้ญาติมาช่วยวิธีการช่วยของญาติก็คือเอาแปรงสีฟันอีกอันนึงมาแหย่เข้าไปเพื่อที่จะเกี่ยวขึ้นมาแต่มันไม่เกี่ยวขึ้นมามันดันลงไปลึกกว่าเดิม
โอ้ยเสียว
น่าหวาดเสียวมากคุณผู้ชมแหมคุณผู้ชมอยากดูภาพไหม <laughs> หลายคนบอกไม่กล้าดูภาพ
ดูแวบๆดูแวบๆเบลอๆไว้ให้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ำๆค่ะห้องเช่าซอยกิ่งแก้ว58จังหวัดสมุทรปราการแหม พยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่สำเร็จนี่เลือดนะ เห็นแปรงไหม
เห็นแล้วค่ะ
เลือดค่ะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลค่ะกู้ภัยบอกว่าญาติญาติบอกว่าก็พยายามจะช่วยอ่ะแต่การช่วยเหลือมันกลายเป็นทำให้แปรงสีฟันไปติดหนักกว่าเดิมลึกกว่าเดิมด้วยซ้ำคุณหมอบอกว่าตอนนี้คนไข้รายนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะสามารถพูดคุยได้ตามปกติแล้วนะคะออกซิเจนในเลือดก็ปกติค่ะคือตอนที่นำตัวส่งโรงพยาบาลคุณหมอก็ต้องมีการเอ็กซเรย์ว่าแปรงสีฟันที่หลุดเข้าไปในคอเนี่ยไปอยู่ที่บริเวณไหนของลำคอ
ค่ะ
จริงๆมีภาพเอ็กซเรย์น่าตกใจมันคือมันเข้าไปลึกมากเลยอะ
โอ้ไม่ได้อยู่แค่แบบหมิ่น
ไม่ เข้าไปลึก
แสดงว่าจังหวะแบบโอ๊ะแล้วมันลงไปอะเนาะลื่นด้วยคอของเราอะ
ใช่แล้วไอ้แปรงอีกอันที่พยายามจะเกี่ยวขึ้นมันเกี่ยวไม่ได้
มันก็ไปแทงลงไปอีก
ดัน ทีเนี้ยคุณหมอต้องใช้อุปกรณ์ในการแบบคีบออกมาค่ะให้อ้าปากค้างเอาไว้แล้วก็อ่ะเอ็กซเรย์อยู่ว่าตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็คีบออกมานะคะคุณหมอบอกว่าเคยรักษาผู้ป่วยที่มีอะไรไปติดคอเยอะมากแต่ไม่เคยเจอแปรงสีฟัน
มันเป็นเคสที่ยากมากนะคุณผู้ชม มัน
และคุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ยอมไปโรงพยาบาลมีโอกาสที่แปรงสีฟันจะเข้าไปถึงกระเพาะอาหาร
เป็นไปได้
คุณหมอบอกเป็นไปได้นะ 50% และมีโอกาสที่จะลงไปถึงลำไส้มีโอกาส
ค่ะ
20% แล้วถ้าลงไปกระเพาะลงไปลำไส้คีบไม่ได้แล้วนะคะต้องผ่าตัดอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะว่าลำไส้ของเราก็มีหลายขดเนาะมันน่าจะลื่นแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันก็อันตรายนะเพราะว่ามันมีความแข็ง
มันแข็ง
ก็อาจจะเกิดบาดแผลระหว่างลำไส้ระหว่างทาง
ใช่คุณหมอบอกแปลกมากเลยไม่น่าเชื่อเลยนะทีเนี้ยก็คือคำแนะนำเวลาที่มีอะไรไปติดคอค่ะที่เราคุยกันอยู่บ่อยๆเนอะถ้าเกิดเป็นเด็กก็อาจจะต้องแบบ เขย่าตัวถ้าโตหน่อยก็นี่ลิ้นตรงนี้ใช่เข้าข้างหลังแล้วก็แบบกระแทกออกมาอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปเอาอะไรพยายามที่จะแบบคีบออกมันจะซ้ำร้ายดันเข้าไป
นี่ใช่ เนาะ
หนักกว่าเดิม
นี่โชคดีที่ไม่เสียชีวิตนะ
ใช่ เราสั้นๆดีมาคุณผู้ชมอาจจะไม่อยากเห็นภาพอะไรเยอะ
พอละ นี่ที่บ้านชมพู่ทำยังไงรู้ไหมเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องช่วยชีวิตแบบฉุกเฉินนะคะจะเป็นตัวครอบลงไปแบบนี้จะมีไซส์ของเด็กมันจะมีมา2ไซส์เลยเวลาซื้อจะมีไซส์เด็กก็คือครอบลงไปจะมีตัวปั๊มกดลงไปแต่ตอนที่กดลงไปเนี่ยลมมันจะออกด้านข้างแต่เวลาดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะดูดจากตรงนี้
เออดีอ่ะ
มันจะดูดเศษอาหารขึ้นมาได้เร็วมากถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ใช้ไซส์ผู้ใหญ่แล้วก็เอาตัวนี้ครอบลงไปแล้วก็แบบฉุกเฉินเลยพกติดบ้านพกพั่วพกติดบ้านไว้แล้วหรือว่าถ้าเอาลูกไปไหนเอาติดกระเป๋าที่แบบใส่แพมเพิร์สใส่นมลูกไปเราไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เมื่อไหร่
จริงอุ้ยดีมากเลยอ่ะ
แล้ว เวลาเราตกใจอ่ะคนตกใจอ่ะเชื่อดิ
ทำอะไรไม่ถูก
รู้แล้วล่ะว่าต้องทำมืออย่างนี้กระแทกอย่างนี้แต่ถึงเวลา
จริง
เอาแบบนี้ไว้ดีกว่า
เออดีดีดี
ใช่ใช่ใช่
ป้องกันเอาไว้ก่อนเนอะเตรียมพร้อมเอาไว้อ่ะ
มันหลอนนะดูข่าวเยอะ
จริงแล้วข่าวที่แบบมีอะไรไปติดคออ่ะบ่อยมากนะบางทีอะไรที่ไม่น่าเชื่อจะเข้าไปติดได้ก็เข้าไปติดเฉยเลยอ่ะ
พั่วจากคนใกล้ตัวเลยมีภรรยาของพี่ที่สนิทคนหนึ่งเพิ่งไปเจอกันรวยใช้ชีวิตสุขสบายมากนั่งกินลูกชิ้นอยู่ในบ้านตัวเองแบบสบายๆลูกชิ้นติดคอเสียชีวิตเลยค่ะ
โอ
ไปโดยไม่ทันได้ล่ำลาเนี่ยมันคือแบบ
้
ชีวิตเกิดอะไรขึ้นก็ได้ก็เลยต้อง safety ไว้ก่อนไม่ประมาทไว้ดีที่สุดอย่างที่ชมพู่แนะนำถ้าเกิดว่าเห็นนะไปลองเดี๋ยวนี้มีขายทั่วไปละ
ค่ะ นะคะ
เนาะอ่ะไปที่เรื่องต่อไปอันนี้ก็เสียวเหมือนกันไม่มีคนเสียชีวิตแต่ก็มีคนบาดเจ็บอะคุณผู้ชมเวลาเราไปเช็ครถตามศูนย์ต่างๆเราจะเคยเห็นใช่ไหมที่มันจะมีตัวที่ขับรถที่ล้อเข้าไปพอดีแล้วด้านล่างจะเป็นช่องลงไปที่เขาจะไป service ดูใต้ท้องรถอะไรได้อย่างนั้นน่ะ
ใช่เราก็ต้องขับเข้าไปจอดในจุดที่ช่างเขาบอก
แล้วต้องพอดีด้วยนะนี่เคยเหมือนกันช่างคะกุญแจไปขับเองค่ะ
บางทีเราไม่กล้าเนาะ
เป็นผู้หญิงด้วยและไม่มั่นใจด้วยถ้าขับเองนะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบผู้หญิงคนนี้ก็ได้ด้วยความอารามที่ขับไปไม่ตรงจุดพี่ช่างเขาเลยพยายามไปโบกพี่ครับขยับไปทางนี้หน่อยให้มันตรงจุดอารามไม่ชินจากที่ต้องเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่ง
ค่ะ อุ้ย
ชนพี่ช่างตกลงไปในบ่อ service ดีคว้าราวเหล็กเอาไว้ทันไม่เป็นอะไรไปดูภาพค่ะ เนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บนะคะนี่ชี้เอาไว้นะนี่กำลังโบกเดี๋ยวดูจังหวะนะอันตรายมากนะคุณผู้ชม
ใช
อันนี้กล้องจากในออฟฟิศซึ่งส่องออกไปเห็นตรงกระจกพอดีนะคะในจังหวะที่โดน
่ แล้วคนโบก ต้องยืนหน้ารถนะเนาะ
ใช่ก็ต้องคอยแบบ
นี่
ช้าจะ
ปึ้ง
นี่ไปแล้วตกโอ้โห กระเด็นตกลงไปเลยคุณคะ เห็นกันจะๆเลยอีกทีนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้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  คลิปนี้นะคะผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเอามาโพสต์ไว้ค่ะเหตุเกิดเมื่อตอน 10 โมงเวลา11วันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชมนายกฤษดาสาธุการนะคะหรือว่าคุณแดนอายุ 30 ปีคนที่เนี่ยโดนชนเนี่ยแหละค่ะอายุ 30 ปีนะเป็นช่างตรวจสภาพรถยนต์เปิดเผยว่าวันเกิดเหตุเขาก็ยืนรับลูกค้าตามปกตินี่แหละก็ทำหน้าที่โบกรถให้เข้ามาจอดตรงจุดจอดมันก็จะมีเส้นกั้นเนาะแล้วก็จะมีกรวยกำหนดไว้หลังจากนั้นก็ให้ลูกค้าเนี่ยค่อยๆขับเข้ามาเพื่อนำไปตรวจตามสภาพขั้นตอนซึ่งก็ขับมาตามปกติแหละแต่ลูกค้าจอดไม่ตรงจุดพี่ก็เลยไปช่วยข้างหน้าแล้วก็โบกอะให้ตรงจุดหน่อยแต่พี่ผู้หญิงคนขับเนี่ยอายุประมาณ50
อื ม
ปีละ
ค่ะ
น่าจะพลาดอะตกใจหรือว่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยจากจะเหยียบเบรกค่อยๆเหยียบเบรกดันไปเหยียบคันเร่ง
อา อื
ก็เลยไปชนเอาไว้นะคะพี่คนนี้ภาพไม่เห็นนะแต่จังหวะที่กระเด็นไปเนี่ยนะคะตกไปในหลุมบ่อเซอร์วิสแต่พยายามคว้าราวด้านข้างไว้จนราวเนี่ยหักเลยนะคุณผู้ชมได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อมือค่ะและมีอาการปวดบวมตามเนื้อตัวต่างๆนะคะลูกค้าก็บอกนี่แหละจะเหยียบเบรกเนี่ยตกลงไปเลย
ม
จะเหยียบเบรกแต่ว่าไปเหยียบคันเร่งด้วยความตกใจ คือถ้าพี่คนนี้เนี่ยเขาคว้าราวไว้ไม่ทันจังหวะไม่มีอะไรคว้าแล้วหัวตกลงไปด้วยความลึกกระแทก
เออใช่ๆ
ก็อาจจะเป็นอะไรหนักกว่านี้ก็ได้หรือว่าอาจจะมีแข้งขาหักได้นะคะก็ไปแจ้งความกันเอาไว้ค่ะลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีนะคะคนก่อเหตุก็ขอโทษได้แต่ขอโทษขอโทษบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่หลังจากนั้นนะที่เขามาโพสต์เขาบอกว่าคนก่อเหตุเงียบหายไปเลย
อืม อ๋อไม่ได้มาช่วยเหลือเยียวยาเหลียวแลอะไรเขา
ก็ไม่มีถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างหายดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาโดน
อืม
ชนไปเนี่ยเขาก็ได้รับความน้อยใจ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าทำไมไม่มาดูดำดูดีหรือถามไถ่อาการของเขาบ้างเลยนะคะเขาบอกว่าที่เอามาโพสต์เนี่ยไม่ต้องการค่าเยียวยาอะไรนะเหมือนแบบว่าน้อยใจแหละว่าไม่ได้มาถามเพราะว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นเป็นอะไรมากกว่านั้นศีรษะฟาดหรืออะไรเงี้ยจะทำยังไงนะคะเขาบอกว่าก็ทราบนะว่าเป็นมือใหม่อาจจะหัดขับนะคะก็วันหลังเอามาโพสต์เตือนใจไว้ใครที่คิดว่าไม่มั่นใจในการขับเข้าช่องแบบนี้เอากุญแจรถให้พี่ช่างเลยให้พี่ช่างเป็นคนขับดีกว่า
อืม อื ม ค่ะ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
อืมก็เหมือนพี่ช่างเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แหละเหมือนที่น้องชมพู่บอกว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยตัวคนขับรถไม่เห็นมาถามเขาเลย
เป็นไงบ้าง
เป็นยังไงเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็น้อยอกน้อยใจแหละ
หลังจากนั้นอีกเขาบอกหลังจากนั้นน่าจะมีโทรมาถามหน่อยหายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามภาษา
อืม ใช่ จริงจริงๆเหตุการณ์แบบนี้จริงๆแล้วคนเจ็บหรือผู้เสียหายเขาอาจจะไม่ได้อยากที่จะได้เป็นตัวเงินหรืออะไรนะ
ค่ะ
อยากได้กำลังใจอะอยากได้แบบเออคนที่ก่อเหตุรู้สึกผิดสำนึกผิดแล้วเป็นกำลังใจให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย
ถูกต้อง คือขอโทษสำนึกผิดด้วยใจจริงแหละมันแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะเข้าใจแต่ว่าพอหายดีแล้วก็แบบอ่ะเขาเรียกว่า
อา
น้ำใจอ่ะในการถามไถ่เนาะ
อาใช่ๆ อยากได้แค่น้ำใจเท่านั้นเนาะอาส่วนเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะเราเคยนำเสนอกันอยู่บ่อยๆว่าเด็กเล็กๆอะค่ะไม่ควรปล่อยให้อยู่เพียงลำพังเหตุการณ์นี้หนูน้อยคนนี้2ขวบ5เดือนเท่านั้นเอง
ค่ะ
นั่งอยู่เหมือนเป็นรถอะแล้วก็อยู่หน้าบ้านแล้วบ้านอยู่ใกล้ถนนน่ะ
โอ้ยบ้านติดถนนนี่เสียวนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ นี่ค่อยๆไปละ
โอ้ยไอ้โน่ไม่มีรั้วด้วยบ้านไม่มีรั้วปิดเลย
ค่อยๆไปละ เนี่ยไม่มีรั้วแล้วรถวิ่งอยู่เนี่ยแล้วรถใหญ่อะ
อุ้ยรถวิ่งเร็วมาก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่ค่ะจะออกถนนอยู่แล้ว
โอ้ยเสียวเสียวเสียว
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณพ่อเอามาโพสต์นะอุ้ย
ไปแล้วลูกเอ้ย
นี่
ไปแล้วลูกเอ้
จะไปถึงไหนจะไปถึงไหนอย่างเงี้ย
ย
โอ้โหใจหายวาบ
โอ้ย
นี่เนาะ
อุ้ยรถใหญ่
โอ้ย ตายแล้วลูกเอ้ย
เสียวท้องเลย
ย้อนกลับเข้ามา โถคุณพ่อบอกเลยว่า อุทาหรณ์จริงๆ ถนนนี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข24โชคชัยเดชอุดมอำเภอนางรอง ยังดีนะที่แบบน้องเขาย้อนกลับมาแล้วมีคนวิ่งเข้าไปพาน้องเข้าบ้าน น้องชมพู่ไม่กล้าดูเลยใช่ไหมจังหวะที่รถบรรทุกรถ10 ล้อรถพ่วงอ่ะ
นึกภาพตามมาใจหายเลยอ่ะ
นี่ค่ะด้วยความที่ว่าบ้านอ่ะเป็นร้านคาแคร์ขายเครื่องดื่มขายขนมก็จะเป็นเปิดโล่งๆไม่มีรั้ว4
โอ้ย
มิถุนายนประมาณเกือบๆ 6 โมงเย็นคือ ตัวคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่วัด ครอบครัวก็ไปช่วยบางส่วนก็เอาไปจัดการอะไรของที่วัด ก็คิดว่าน้องอ่ะเล่นอยู่ในบ้านไม่มีใครเอะใจอะไรเลย แต่กลายเป็นว่าน้องนั่งรถของเล่นพุ่งออกไปถนนใหญ่ และรถที่ขับผ่านน้องชมพู่ก็ตกใจบีบแตรกันใหญ่เลย บีบแตรเตือนหนูน้อยคนเนี้ยโอ้ย เห็นไหมเสียงแตร นี่เสียงแตร โอ้โห ญาติโทรไป
จะไปอีกลูกจะไปอีก โอ้ย
ญาติโทรไปบอกพ่อ พ่อเปิดกล้องวงจรปิดดูทางมือถือใจหายวาบเลยอ่ะ นี่ยังดีนะที่คนมาช่วย ญาติมาช่วยเพื่อนบ้านมาช่วยทุกคนที่อยู่ในบ้านก็ตกใจเพราะไม่มีใครรู้เลย เลยอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์จริงๆนะคะเตือนแล้วเตือนอีกนะคะอย่าให้คลาดสายตาเด็กเขาไม่รู้หรอกค่ะอยู่ในวัยกำลังซน
เขาเล่นเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นไม่ได้รู้เลยว่าความอันตรายคืออะไร
แล้วคุณพ่อโพสต์เองเลยคุณพ่อบอกว่าก็อย่าเป็นดราม่านะอย่ามาด่ามาว่าอะไรพ่อแม่ผู้ปกครองเลยไม่มีใครอยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
จริงๆ ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเวลาคนมาโพสต์แบบนี้ไม่ต้องไปว่าครอบครัวเขานะเขาเอาไว้เตือนทุกคนและเอาไว้เตือนครอบครัวตัวเองด้วย
ใช่ ใช่
ย้ำๆว่าไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
จริงๆเขาจะไม่โพสต์ก็ได้
ไม่โพสต์ก็ได้
ให้เรื่องมันจบไปก็ได้แต่เขาโพสต์เพื่อเตือนคนอื่นเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ถูกต้อง
น่าหวาดเสียวมาก
เสียวดีใจแบบเต้นตึบๆๆเลยคุณผู้ชมคนมีลูกอะเนาะ
อ้อ
เชื่อไหมว่าผู้ตะโกนเรียกลูกทั้งวันเวลาไม่เห็นนะ
อืม
อยู่ไหนบางทีแบบไม่รู้ว่าอยู่ไหนแป๊บเดียวก็ต้องหาแล้วบางทีเพราะว่าก็เปิดประตูเป็นแล้วอะ
ใช่
มีอยู่ครั้งหนึ่งออกไปอยู่นอกบ้านแบบที่ไม่รู้ตัวแล้วประตูอัตโนมัตินะ
อา
นางสอดมือเข้าไปแก๊กแก๊กเปิดไปอยู่นอกบ้านเองแล้วได้ยินเสียงร้องใจหายแวบเลย
อ้าว อ
หรือว่าช่วงนี้เชื่อไหมว่า
ืม
safe ขนาดไหนรู้ป่ะร้านอาหารที่เป็นริมถนนน่ะผู้เลือกที่จะยังไม่ไปอุดหนุนช่วงนี้
อืมเพราะ
เพราะบางทีนั่งกินกันอยู่เผลอๆเขาอยากจะลุกวิ่งอยากจะมันเสี้ยววินาทีที่เขาจะออกนอกถนนไปได้
จริงๆเป็นไปได้ทุกเสี้ยววินาที
จริงๆ คือแบบ นะต้องไม่ประมาท
อืม
ตั้งแต่ข่าวแรกจนถึงข่าวที่4เครียดเหลือเกินคุณผู้ชมเรามาผ่อนคลายกับข่าวนี้ก่อนดีกว่าเป็นเรื่องราวยิ้มๆกันบ้างน่ารักน่ารักเวลาเราเรียนเนี่ยทุกๆปีจะมีงานไหว้ครูเมื่อก่อนไห่ว้ครูต้องแข่งทำอะไรบายสี
ค่ะ ใช ถูกต้อง
พับกระทงกันเข้าไปทากระทงให้มันติดดอกไม้สวยๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วจะต้อง
อืม
create ให้ทันยุคทันสมัยค่ะเหมือนกับโรงเรียนนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นพิธีไหว้ครูไปดูพานของนักเรียนชั้นป .6 กัน สวยหรือน่ากินไปดูค่ะ นี
โอ่้
น่ารักปะล่ะที่จังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชมค่ะมีการแชร์ภาพกิจกรรมการไหว้ครูของโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะสร้างเสียงฮือฮามากๆเลยก็คือพานชุดนี้นี่แหละเป็นของระดับชั้นป .6 นะคะมี1อันเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานน้ำลายไหลเลยและอีก1พานก็คือทุเรียน1ลูกได้ใจครูประจำชั้นไปเต็มๆนะคะเพราะมันมีข้อความด้านบนนะเดี๋ยวดูตามกันไปนี่เรียนลูกเดียว
อา
เป็นคำเปรียบเทียบแหละทุเรียนลูกเดียววางไว้แต่ว่าเหมือนแบบเรียนหนังสืออะเรียนลูกเดียวเลย
โอ๊ยเก่งนะไอเดียบรรเจิดมากเนาะ
เก๋มาก คุณครูประจำชั้นค่ะชื่อว่านางสรัญญานะคะอยู่โรงเรียนบ้านเด่นศาลาหมู่3ตำบลสันสลีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะเขาบอกว่าโรงเรียนก็มีจัดกิจกรรมไหว้ครูเนี่ยประจำปี 2567 นะคะซึ่งโรงเรียนก็ไม่ได้มีการจำกัดแนวคิดไม่ต้องมาเป็นบายสีแบบทรงสูงสวยืงามหรือเหมือนแบบเดิมๆอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะออกความคิดนะคะก็มีพานมีตกแต่งโดยเครื่องมือช่างก็มีนะหรือว่าบางพานเนี่ยเขาใส่เครื่องสำอางก็มีแต่ว่าอันนี้เป็นของนักเรียนในห้องตัวเองก็คือเป็นมะม่วงน้ำปลาหวานแล้วก็อีกอันนึงเป็นทุเรียนลูกเล็กๆใส่พานเอาไว้อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะกินได้จริงนะ
อ ม
กินได้จริงๆนะน่ะ
แต่ครูก็ต้องนั่งปอกทุเรียนเองนะ
ใช่ทุเรียนต้องไปปอกเอง
<chuckles> ต้องไปปอกเอง
ใช่ค่ะก็เขาบอกว่าไม่ใช่พานดอกไม้แต่ว่าเป็นพานที่ไหว้เสร็จแล้วสามารถทานได้ด้วยก็เลยเห็นว่าเก๋ดีก็เลยถ่ายภาพแล้วไปโพสต์ไว้ในโซเชียลนะคะเผื่อที่ปีหน้าเด็กๆโรงเรียนอื่นหรือว่าชั้นอื่นๆจะมีไอเดียเอาบางทีไหว้ครูเป็นแบบใบตองดอกไม้มันเหี่ยวเนาะ
อืม อา เนาะ ใช่
มีบางพานที่บอกบางห้องเป็นแบบเครื่องมือช่างอ่ะเอาไปใช้ซ่อมอะไรได้นะ
อืม
บางพานเป็นเครื่องสำอางอ่ะคุณครูไว้เสริมสวยได้
มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้จริง สมัยรุ่นเราก็แค่แบบดอกเข็มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
ดาวเรืองผู้จำได้เคยแข่งกันพับไอเด็ดเป็นเกลียวๆให้มันเป็นใบสีอะแล้วต้องเอาน้ำมันงาน้ำมันมาทาให้มันดูเงาๆ
เออ อา ให้มันเงาๆเออเก๋ดี
เก๋ดี
นะคะ
เออเก๋ๆของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงจริง
ครูไว้ใจพวกอาหารเสริม พานอาหารเสริม
ใช่เพราะคุณครูต้องแบบ
ดูแลตัวเอง
ถูกต้อง
พาน gift voucher
ยี่ห้ออะไรนะ
พิงกี้สโน อุ้ยพี่มิวว่าอย่าถามซี่เขินในการโปรโมท
เดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาแซ่บทูเดย์กันต่อค่ะ
เดี๋ยวเขาเอาบิลไปเก็บที่บ้าน